โอเคสวัสดีทุกคนช่วงบ่ายนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้นะครับผมจะมา ให้สังเกตตัวเลขสูตรที่หนึ่ง นะครับ ทางด้านหลักสิบบนนะครับ ก็ ก่อนอื่นนะครับให้ทุกท่านนะครับอ่านคำเตือนกันด้วยนะครับ ครับก็ ให้สังเกตไปที่สูตรที่หนึ่งครับ ทางด้านหลักสิบบนนะครับก็คือ นะครับ นี่นะครับ ก็คือสูตรนี้นะครับสูตรที่หนึ่ง นะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะ สูตรนี้นะครับไม่สังเกตสูตรนี้ สูตรที่หนึ่ง นะครับ นะ โอเค ก็ สูตรเดินสี่ตัวนะครับมาสองตัวบนนะครับ งวด เริ่มจากงวดแรกนะครับ ผลรางวัลออกหกห้าสอง เอาเป็นปากกาสีน้ำเงินแล้วกันครับหกห้าสองใช่ไหมครับ หกห้าสองนะครับ เอ่อ โอเค เอาเริ่มจากงวดนี้นะครับ นี่นะครับ เอาเป็นแปด เจ็ดสามนะครับ เพราะสูตรเพิ่งเดิน จากงวดนี้นะครับ งวดแรกนะครับออก แปดเจ็ดสามนะครับ ก็มา แปดเจ็ดสามนะครับ มาเจ็ดสามนะครับ นี่นะครับเจ็ดสาม นะครับ งวดต่อมาออกเก้าศูนย์เจ็ดนะครับ สองตัวบนศูนย์เจ็ดนะครับตรงนี้นะครับ งวดต่อมาออกเก้าศูนย์หกนะครับสองตัวบนศูนย์หกนะครับ งวดต่อมาออกศูนย์หนึ่งเก้านะครับ หนึ่งเก้ามานะครับ งวดต่อมาออกเก้าศูนย์สามนะครับมาศูนย์สามนะครับ งวดต่อมาออก เจ็ดสอง สองเจ็ดสองนะครับ มาเจ็ดสองนะครับ งวดต่อมาออกแปดเจ็ดสองนะครับ เจ็ดสองมานะครับ งวดล่าสุดประจำวันที่หนึ่งเดือนกรกฎาคมนะครับ เลขที่คำนวณได้ก็คือ สาม สี่ หก เก้า สาม สี่ หก เก้า ใช่ไหมครับ ก็ไม่เขียนตรงนี้ สาม สี่ หก เก้า นะครับ จากทางด้านหลักหน่วยบนนะครับ เราคำนวณปักหลักได้เด่นไว้ที่เลขเก้าใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นก็ให้จับเก้าไปทางด้านหลักหน่วยก็จะเป็น สาม เก้า ครับ สี่ เก้า หก เก้า ติดเบิ้ลด้วย เก้า เก้า ก็จะได้เลข สาม เก้า สี่ เก้า หก เก้า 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 นะครับ ได้เลขสี่คู่ แล้วทีนี้เอามาดูกับเลขชุดสรุป สองตัวบนที่ผมสรุปไปให้ดูนะครับ ก็คือ เดี๋ยวผมอันนี้มาแล้วกัน คัดลอกมาแล้วกัน จะได้ไม่งงนะ เออ โอเค อ่ะ คัดลอกมา เดี๋ยวจะได้ไม่งง คัดลอกนี้วาง โอเค ครับ ทีนี้ถ้าสังเกตดีนี่ดีๆนะครับ เห็นไหม สามเก้า นะครับ สี่เก้า มีนะครับ หกเก้า มีนะครับ เก้าเก้า มีนะครับ เพราะฉะนั้น เลขตัวเน้นนี่ก็ถือว่า โอเค มีโอกาสสูงมากนะครับ ที่จะมาเลขตัวเน้นนะครับ สองตัวบนนะ ทุกคน ก็โอเคนะครับ ก็คลิปนี้นะครับ มาให้สังเกตดูตัวเลขกันนะครับ ก็ส่วนข้อมูลที่นำมาเสนอนะครับ ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ เดี๋ยวถ้ามีข้อมูลใหม่ๆมาเพิ่มเติมผมจะมาอัปเดตให้ลงเรื่อยๆนะครับ โอเค ยังไงก็ขอบคุณครับ